ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ด เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองเก้าต้น อายุกว่าร้อยปี เอาแป้งทาถูทาถู เลขโผล่ชัดแจ๋ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะ แห่ขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองเก้าต้นนะคะ ที่วัดทุ่งรามจังหวัดสุรินทร์นะคะ โชคดีมีคนถูกหวยติดต่อกันหลายงวดนะคะ งวดนี้ชาวบ้านไปขอแล้วก็เห็นเลขเด็ดโผล่ขึ้นมาจริงๆนะคะ บรรยากาศที่วัดอัมพวันวนารามหรือวัดทุ่งรามหมู่ที่สิบสาม ตำบลผักไหม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ พบว่าชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดลานวัดนะคะ และก็ศาลเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนะคะ พร้อมกับขอโชคขอลาภนะคะ ซึ่งไม้ตะเคียนดังกล่าวเป็นไม้ตะเคียนโบราณนะคะ ขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ยาวประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ พร้อมด้วยรากที่แผ่ขยาย หลังมีการขุดพบระหว่างขุดลอกปรับพื้นที่เป็นแก้มลิงอายุกว่าร้อยปีนะคะ ตั้งอยู่บริเวณวัดที่มีผ้าเจ็ดสี พวงมาลัย แขวนไว้เต็มไปหมดนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยหุ่นเจ้าแม่ที่นุ่งสบายเฉียงนะคะ หลังจากชาวบ้านถูกหวยก็นำชุดไทยสบายเฉียงมาแก้บนดังกล่าวนะคะ โดยเจ้าแม่ตะเคียนทองศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าต้นนี้นะคะ ที่วัดทุ่งรามนะคะ ขุดพบช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ช่วงที่ชลประทานทำโครงการแก้มลิง ลอกคลองห้วยทับทันนะคะ แล้วเห็นต้นตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปีจำนวนเก้าต้นฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ต่อมานะคะ ทราบว่าต้นตะเคียนทองนั้นเป็นของอดีตเจ้าเมืองศรีขอรภูมินะคะ ชื่อขุนคลังนะคะ พร้อมภรรยาและครอบครัวนะคะ ภายหลังเอาขึ้นมาชาวบ้านก็ได้อัญเชิญหมอหรือร่างทรงมาทำพิธีขอเลขเด็ดนะคะ ปรากฏว่าถูกรางวัลมาแล้วสองงวดติดนะคะ รวมรางวัลข้างเคียงอีกเยอะหลายรายนะคะ ถูกกันทั่วหน้าเฮงกันทั่วหน้าเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ชาวบ้านก็ได้พากันทำพิธีจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคอยู่เป็นประจำนะคะ งวดนี้นะคะ ชาวบ้านก็ติดใจให้เป๊ะนะคะ ก็พากันมาขอโชคขอลาภอีกนะคะ โดยนำแป้งมาทามารูปมาถูตามบริเวณต้นตะเคียนเงินตะเคียนทองนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังนำแป้งมาทาที่ต้นตะเคียนทองนั้นอยู่นั้นนะคะ ก็เกิดลมพัดอย่างแรงนะคะทำให้ชาวบ้านบางคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะ ส่วน ชาวบ้านบางรายนะคะ ก็วิพากษ์วิจารณ์เสร็จก็เอาแป้งไปลูบไปถูเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเคยนะคะ แล้วเขาก็เห็นเลขโผล่ขึ้นมาจริงๆนะคะ บางคนบอกว่าเห็นเลขห้าสาม บางคนเห็นเลขสามห้าสาม ศูนย์สามห้า แล้วก็ห้าแปดประมาณนี้นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปี ที่วัดแห่งนี้นะคะ ให้โชคแม่นนะคะ เลยติดใจมาขอโชคขอลาภนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัด อัมพวันวนาราม หรือวัดบ้านทุ่งราม หมู่ที่ ยี่สิบสาม ตำบลผักไหม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ